สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 3 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบระหว่างบริเวณ 1,978 ดอลลาร์ถึง 1,985 ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 101.698 ถึง 102.100 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 34.120 ถึง 34.250 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ในการประชุมครั้งนี้ หนุนดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวขึ้น ขณะที่สหภาพยุโรปนะคะได้เปิดเผยตัวเลข CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนเมษายนที่ยังอยู่ในระดับสูงส่งเสริมการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดของธนาคารกลางยุโรป ECB ต่อไปสวนทางกับสหรัฐที่มีแนวโน้มจะยุติอัตราดอกเบี้ยในระยะอันใกล้เงินยูโรจึงมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นซึ่งจะกดดันค่าเงินดอลลาร์ขณะที่ตลาดเฝ้าจับตาผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่จะมีการแถลงในวันที่ 3 พฤษภาคมเวลาประมาณ 02.00 น.ตามเวลาไทยซึ่งหลายฝ่ายคาดหวังว่าเฟดจะส่งสัญญาณต่อการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจน หลังเศรษฐกิจสหรัฐมีปัจจัยหลายมิติที่ส่งเสริมให้เกิดภาวะถดถอยซึ่งหากมีการส่งสัญญาณดังกล่าวจะหนุนทองคำขณะที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าจีนจะพยายามเป็นตัวกลางในการพูดคุยกับยูเครนเพื่อยุติสงครามก็ตามสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 2 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 2 ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ